ในช่วงเดินทางมาขึ้นฟรี
วันนี้นะคะวันพิเศษใช่ พี่ถนอมมาฟรีเลยใช่ไหมคะ
<laughs> มี่ไม่มาขึ้นทางด่วนบ้างนะปกติเธอไม่ได้ขึ้นทางด่วนไหมเหรอ
มีลอดสะพานมาก็ถึงแล้ว
ข้ามฟากมาก็ถึงนะเธออ้อมไปขึ้นทางด่วนฟรีหน่อยสิ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ไหม
จะได้เสียค่าน้ำมัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
เนี่ยมันเป็นผมคือเราก็ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพกันมานานนะครับไม่มียุคสมัยไหนที่เราจะได้ใช้ทางด่วนฟรีนะครับเก็บมันทุกวันละเก็บไม่ลดราคาด้วยนะ
อืม
ในมารัฐบาลนี้แหละครับที่ทำให้คนใช้ทางด่วนนี่ ได้ใช้รถฟรีในวันสำคัญสำคัญ
ค่ะ
นะครับทางพิเศษเฉลิมมหานคร19ด่าน
ค่ะ
ทางพิเศษศรีรัตน์อีก31ด่านทางพิเศษอุดรรัตยาอีก10ด่าน
อืม
ฟรีทั้งหมดนะ
ค่ะ
ในวันหยุดนะครับทุกวันหยุดตลอดทั้งปี
ใช่ค่ะ
ทุกวันหยุดที่สำคัญที่เขากำหนดให้เป็นวันหยุดอย่างวันนี้คือวันฉัตรมงคลวันพุธที่4ขึ้นทางด่วนฟรี
ค่ะ
แล้วไม่ใช่ขึ้นฟรีอย่างเดียวนะ
ลงก็ฟรี
ลงก็ฟรี เพราะบางทีเนี่ยขึ้นไม่เสีย
<laughs> ถูก ค่ะ
ลงจ่ายตอนลงเนี่ย
บางด่านบางด่านใช่ค่ะ
บางด่านเป็นอย่างนั้นนะครับ
แล้วก็มีวันพืชมงคลอีกนะคะคือวันศุกร์ที่13พฤษภาคมค่ะ
ฟรีเหมือนกัน
วันวิสาขบูชาค่ะพี่ถนอมวันอาทิตย์ที่15พฤษภาคมก็ฟรีเหมือนกัน
ต่อมา ครับคนต่างจังหวัดจะมาขึ้นทางด่วนฟรีก็มา <laughs>
คุณผู้ชม ไปเที่ยวไหนกันบ้างเนี่ยวันหยุดเดือนพฤษภาคมหลายวันเลยนะคะบอกกล่าวกันเข้ามาได้ทักทายใน
ครับ
Facebook Live ได้นะคะ